ฮะ
ยังไม่ดีไอ้แล้วไม่ออก
วันที่เก้าห้ามไปไหนกันด้วยใส่บาตรพ่อใหญ่ด่วนนะมึงหยก
นะ ที่วัดนี่เหรอ
อาทิตย์หน้าเนี้ย
วัดนี่เหรอ
เดี๋ยวไม่ได้กิน เออ วัดเราเนี่ยในหนองกบเนี่ยแหละ
อ่ะ มีดนตรีลงไหม
ไม่มีไม่มีตังค์ไม่ไม่ถูกหวย
นั่นนั่นนั่นเนี่ยนั่นเนี่ย
มีแต่อาหาร ให้กิน
เมื่อวานเขาก็ทำกันตัวไอ้บ้านเนี่ย
ดีไหม
เนี่ย
บ้าน
บ้านไหน
ทุเรียนน่ะบ้านตะเล็กกันนะที่หมอตายเขาทำบุญ้
โอ
ไอ้หมอเราเขาบรรจุ
เออ
แล้วบางมื้อเช้าเนี่ยบ้านหลวงตุ๊กตาเนี่ยทำบุญ แต่ว่าทำให้เขาหมอเขา
แล้วเนี่ยร้องได้ไปปะ เนี่ยร้องได้ไปปะ
หมอมาทิ้งไป
ฮะ
ที่เอา
ไอ้แต่ตีไปงานเหรอ
เอาเขาไป
ไปใส่บาตร
ใส่บาตรกับเขาแล้วก็กลับมาแล้วก็ไปงาน
โอ้
ร้องมันเดินไม่ค่อยไหวมันไปหรอก
หนูก็แย่พอยายร้องให้หนูเฒ่าไปหนูแย่เลย
มันตัวเดียว
ไอ้ตี
ไม่ได้มือหนึ่งได้ไงประมาณเนี้ย
<laughs> อะไร
เห็น
สามกล้องอ่ะ
เห็นนี่มาเอาหิว
มือหนึ่งได้แค่พอดีไหม
เอาแขนยังมาให้วุ
อืม มึงจะไม่ต้องกินอะไรเลยมั้ง
มือหนึ่งเรามือหนึ่ง
มึงซื้อแต่โทรศัพท์ไง
มือหนึ่ง
ชีวิตนี้
ถามหาว่ากินที่หายว่า
อยากได้มันนี่กัน
ไม่ต้องอยากได้หรอกเครื่องนั้นก็ใช้ได้
นะมันไม่สวย
มันมันใช้ได้อยู่ไม่ได้สวยมึงเก็บเงินไว้กินดีกว่าไหมเก็บเงินไว้ซื้อน้ำกินไม่ดีกว่าเหรอซื้อน้ำไหนมาเอ้ย
น้ำน้ำอย่าเอื้อยอย่าเอื้อย
ซื้อน้ำไหนมาเนี่ย เอ้ยไหนวะ
กินชากินชา
ที่อ๋อไอ้นั่นน่ะร้านรถเนี่ย
หน้าหน้าบ้านบ่แซ่บ
มาท่องบท ฮะ
หน้าบ้านหามันบ่แซ่บ ต้องไปกินน้ำแซงยังแซ่บ
แอปเพื่อนทำนั่นเลยไหมแอปเซเว่นอ่ะแอปธนาคารโอนจ่ายตังค์อ่ะต้องใช้เงินสดอ่ะ
อืมมึงทำเป็นไหมล่ะมึงทำเป็นไหม
ซักเข้าไป มีมีแอปธนาคาร
แล้วมึงไปสมัครยังมึงให้ธนาคารเขาผูกให้ยังทำให้ยังมีเฉยๆมันทำอะไรไม่ได้นะ
นะ
มีเฉยๆทำอะไรไม่ได้ มีตังค์มีเฉยๆทำอะไรไม่ได้ต้องไปธนาคารเขาทำข้อมูลให้ถึงจะใช้ได้
อยากการทำลอง
แล้วมึงโอนเป็นเหรอ
แค่สองสอง
มึงโอนมึง อ่า แล้วมึงต้องกดอะไรอีกหลายอย่างมึงทำเป็นเหรอ
กดกดยี่ห้า
มึงทำเป็นเหรอ
กดยี่ห้า
ไม่ใช
ไหน่
กดยี่ห้าแล้วต้องกดรหัสอีก ต้องกดอะไรอีกหลายอย่างเลยกดได้เหรอ
ละละ รหัสอะไรนะ
กดอีกหลายอย่างเลย
หรือว่าหรือว่าสอง
ไม่ได้กดแค่ ATM เหมือน ATM นะ มันทำหลายขั้นตอนนะ
อ่ะ
เออ เอาเงินสดอะดีแล้ว
งั้นใส่น้ำตาลออก
เออ เดี๋ยวถ้าเกิดกดผิดขึ้นมาเงินหมดบัญชีนะ
ละ
เออ
โอ้ยเนา
หรือว่าน้ำตาลสองหนู
เดี๋ยวเงินหมดบัญชีนะ
จะเล่าให้ฟัง ไอ้เงินเงินไอ้คนพิการมันเนี่ย
สั่งสั่ง สั่งสั่ง
อ่า
ก็งั้นพอสูงอายุพอขูดไปเอาอบตมันว่าเอาแล้วมันเอาโอนเข้ามาซีหมด
อืม
มันลากไปเอานี่ใกล้ๆว่าเอาพูดมันปรากฏเอาหุ่นโอ้ยกวนตีนตัวว่าง
มันยานจะเอาของมัน ปล่อยมันเถอะ มันกดได้กันแล้วแต่มันเถอะ
ก็ได้หยังก็ไปคันนี้คนนั่งอยู่นั่นไงเขากดให้มีพวกขายหวยผู้หญิงขายหวย
เออ แล้วมันยุ่งยากไหมล่ะตี
เอ้ย
ฮะไม่
ทำไมไม่ให้เขาโอนเข้าอบตแล้วไปเอาอบตเอาเงินสดไม่ง่ายกว่าเหรอ
อีกขั้นปั่นไฟมาแล้วก็กินคนถูกขอขอ
แล้วถ้าเกิดสมมติไปจังหวะที่ไม่มีคนมากดแล้วทำไงไม่นั่งรออยู่งั้นเลยเหรอ
อะ
ไม่นั่งรออยู่งั้นเลยเหรอ จะเอาจะกดตังค์แล้วไม่มีคนกดให้
คิดดูคิดคิดดูก่อนคิดทำไมนะว่ารู้เผื่อรู้ว่ามันยังมันยัง
มึงไม่รอตาเหลือกอะไรตีเอาแล้วแต่มึงเถอะมึงสบายใจ สบายใจเปล่า?